ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืน วันพฤหัสที่ 29 นะครับสำหรับอังกฤษเมื่อคืนก็แต้มเดียวบนล่างนะเสียดายครับ มี 0908 มา 1918 ทำไปได้นะครับ เด่น 9 เด่น 8 ท้าย 9 ท้าย 8 มานะครับ ก็รุ้นกันต่อครับรุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ท่านใดชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับสำหรับอังกฤษคำคืนนี้เปิดที่ลบครับ 81504 ตอนที่ผมคิดเขายังอยู่ที่ลบครับ ก็เลยจับที่ลบนะครับ แต่เมื่อสักครู่ลองดูไปสักพักเขาขยับขึ้นบวกบ้างก็มีนะครับ ถ้าเขาขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันครับ เข้าใจตรงกันก่อนเล่นนะครับ ถูกใจเลขถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามครับ มีโฆษณาด้วยผมด้วยครับ เป็นสุด 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 นะครับ 3 คู่ที่ชอบนะครับ 1900 4970 6950 มา 4 เข้าไปครับ 3 ตัวครับ 419 449 499 469 440 400 470 แล้วก็ 450 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ